ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆรถซิ่งทุกคนนะครับ อยู่กับ จัดทรงรถซิ่งรถบ้านนะครับ วันนี้ก็มาพามาชมตัว Highlander สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นตัวท็อปครับ ก็ขอแนะนำก่อนเลย รถนี่ก็จะเป็นรถอ่าของ พี่โชคไทยรถแห่นะครับ ก็เอาไปทำที่อื่นมานะครับ ก็ แหนบหัก แล้วก็เต้าข้างล่างไม่ได้เชื่อม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็ ทรงใช้งานครับหนึ่งสอง นี่ครับหนึ่งสองข้างหน้าเป็นสตัดปรับเกลียวนะครับอ๋อมีแล้วก็ข้างหน้าแก้ด้วยนะครับ ไม่ไม่ได้ใส่กันแบะมาครับ ทางเราก็ได้ใส่กันแบะเข้าไปให้ นี่นะครับกันแบะ นี่ครับที่แก้ล้อแบะ แก้กินยางนะครับ ข้างหลังก็ นี่ครับหนึ่งสอง ประมาณนี้ นี่ครับหนึ่งสองยางหกสิบ สองหกห้าหกสิบสิบแปดนะครับ นี่นะครับก็พี่โชคก็ได้ เพิ่มโช้ค Profender คู่หนึ่งข้างหลังเข้าไปขี่ นึบๆนิ่มๆนะครับ นี่ครับ นี่เต้าก็จะเป็น เต้า Cnc นะครับพร้อมเชื่อม ขึ้นลูกยางใหม่ นี่นะครับ จบครับรับประกันจบก็ เหมือนเดิมครับ ช่วงล่างก็เพลา ไม่งัดไม่ยันนะครับรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ นี่ครับ ขออนุญาตทางด้านพี่โชคด้วยนะครับที่เอารถมา แนะนำมารีวิวให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่นะ นี่ เรียบร้อยครับมีโลโก้มีอะไร นี่ครับหนึ่งสอง ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมวิดีโอของเราฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยครับขอบคุณครับ